สวัสดีครับผมต่อนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Tor Channel นะครับตอนนี้ผมจะไปหาแฟนนะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ก็มีของฝาก นี่ครับ ลูกหนักมากเลยครับนี่คือลูกกระท้อนนะครับผมจะเอาไปฝากเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ มีแหนมนะครับ นี่ แหนมทำเองครับ แหนมแม่นัน ทำเอง เราจะเตรียม ไปหาแฟนแล้วครับ อย่าลืมกดซับตะไคร้ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปและกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับทืบไลค์เยอะๆเลยนะครับต่อตอนนี้ก็ผมจะไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็จะออกเดินทางเลยไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่บ้านแล้วครับคือจะบอกว่า ลืมกล้องนะครับก็เลยไม่ได้ไปถ่ายบ้านแฟนเลยนะครับก็ เอากระท้อนไปฝากไว้เรียบร้อยก็ตอนนี้ได้มะม่วงมาครับ พันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมามาปอกกันครับ ไป เราก็จะมาปอกเปียกกันก่อนนะครับ เด็ดนี่ก่อน อุ้ยมันมียาง <laughs> มันมียาง ต้องล้างก่อนไหมเนี่ย ต้องมียาง ปาดออกเลย นี่ แต่มันเริ่มสุกแล้วครับเหลืองละเริ่มสุกแล้ว โอ้มียาง มาปอกกันดีกว่าครับ ทำไมดูไม่คล่อง อ๋อหก หกหกซะงั้น หอมนะครับ มีกลิ่นขึ้นมาเลยนะ หอมมะม่วง <laughs> กลิ่นมะม่วงนั่นแหละ นี่ ครับมะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้แต่โตมากลูกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ โอ้โห เรามาชิมกันดีกว่า เห็นไหมมันออกเหลืองๆแล้วนะเหมือนจะสุกแล้ว อืม หวาน กรอบ มัน ฟังเสียงครับ ฟังเสียง อือหือ เอาละครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้แหละครับ ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆ บ๊ายบาย
ยืมมาไปโหลด